พวกเราลูกทุ่งช่อเฟื่องฟ้า โรงเรียนสิริราชอนุสรณ์สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้ว พร้อมที่จะทำการแสดงแล้วค่ะ เชิญรับชมรับฟัง และขอเสียงปรบมือเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราหน่อยได้ไหมคะ
กรมสมเด็จพระเทพรัตน์มิ่งชัดฟ้า เสด็จมาเปิดปราสาทพิราชสี สะดอกกอกท่มน้ำกองห่องธรณีพระบารมีสถิตซองเกิดก้องไกล สิริราชอนุสรณ์รวมสืบสารเทิดผู้บานเจ้าฟ้าหญิงผู้ยิ่งใหญ่ ท่วงทำนองเพลงพระเทพของชาวไทยหวังซาบซึ้งดวงใจให้สุขคน
เป็นบุญแผ่นดินไทยนี้ มีกุลสตรี เป็นสี แผ่นดิน สมเด็จพระเทพของไทยทั่วถิ่นเทวาฟ้าดินรู้สิ้นถึงน้ำพระทัย ความดีพระองค์เลอล้ำเกินถ้อยคำเรียงร้อยจากใจ หนาวบ้างร้อนบ้างหนทางไกลๆเยี่ยมเยียนของไทยห่วงใยไปทั่วแผ่นดิน ศิลปะวัฒนธรรมของชาติทรงเป็นธงชัยพังอาจประกาศให้โลกรู้สิ้น อัจฉริยะทั้งคีตะและวรรณศิลป์เป็นร่มโพธิ์ศิลปินทั่วแผ่นดินของพระองค์ ทรงเป็นแก้วใจไพรฟ้า เป็นแก้วตา ข้าน้อยมั่นคง พระศกทั่วหน้า ศรัทธาสูงส่งเธอทูลพระองค์ศรีราชวงศ์ จักรี เอ สาแก้วเมืองธรรมมีเลิศพระบารมีคุ้มครองใจ สมเด็จพระเทพเลิศชัดชัยมิ่งขวัญไทยอวยใช้พรสิริราชอนุสรณ์เธอประเกียรติกิจบวรเกริกกำจรพระบุญญา เอ อุทยานปางสีดาทรงคุณค่ามรดกไทยท่าน้ำลำรินไหลดังหัวใจชาวสยามภูมิราบินแวววามอุทยานตรางานงามชาติขนานน้ำสะแก้วนคร ศิลปะวัฒนธรรมของชาติทรงเป็นธงชัยพังงาดประกาศให้โลกรู้สิ้น อัจฉริยะทั้งคีตะและวรรณศิลป์เป็นร่มโพศิลปินทั่วแผ่นดินของพระองค์ ทรงเป็นแก้วใจไพรฟ้า เป็นแก้วตาข้าน้อยมั่นคง พระศกทั่วลา ศรัทธาสูงส่งเทิดทูนพระองค์ ศรีราชวงศ์ จักรี